เอาเลยครับผมก่อนอื่นไม่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวเกเรน่าฟีฟายที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z A เย็ดเคมาฟักเกอร์กับพี่แน็กคุณดีกูเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปในรีวิวในส่วนของไฟล์พาสสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับประจำซีซั่นที่ ห้าสิบสองนะครับหรือว่าเดือนกันยายนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเต็มเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ pre-order นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าน้องคนไหนนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับสำหรับไฟล์พาสสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับไฟล์พาสเปิดตัวสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ประจำเดือนกันยายนจะสวยขนาดไหนนะครับผมเนาะสำหรับ pre-order ล่วงหน้านะครับของรางวัลสุดพิเศษก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของวิดีโอตัวเต็มกันสักนิดนึงละกันนะว่ามันควรจะซื้อหรือเปล่านะครับผมเนาะเปิดมาเลยนะครับผมสำหรับศูนย์ขั้นสายเติมนะครับจะเป็นในส่วนของ skin รถสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับสำหรับราย skin รถสปอร์ตนะครับก็จะไม่มีในส่วนของทางด้านเอฟเฟกต์นะครับแต่มีในส่วนของรูป skin เป็นรูปปลาฉลามนะครับอยู่ทางประตูรถแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับเนาะในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่ารูปโปรไฟล์นะครับในส่วนของห้าขั้นสายอ่าสายฟรีสิเออนี่เป็นรูปปลาฉลามเลยนะครับแล้วก็สำหรับสิบขั้นนะครับสายเติมจะเป็นในส่วนของรูปแบบนี้เลยต่อไปนะครับสิบห้าขั้นสายเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของเสื้อหนังแขนสั้นคอกุดแบบนี้นะครับแหวกอกนะครับเป็นของลายผู้หญิงนะครับสำหรับลักษณะลายจะเป็นสีม่วงคาดฟ้าแบบนี้เลยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมสำหรับชุดหนังผู้หญิงนะที่สามารถใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสามสิบขั้นนะครับจะเป็นในส่วนของรูปพื้นหลังปลาฉลามเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็สี่สิบขั้นสายฟรีนะครับจะเป็นในส่วนของเสื้อผู้ชายแขนยาวนะครับลายข้างหน้าจะเป็นรูปฉลามแบบนี้เลยฉลามบุกอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนะครับสำหรับห้าสิบขั้นสายเติมนะครับจะเป็นในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับผมนี่มีหางแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยเป็นหางปลาฉลามงอกออกมานะครับทั้งชุดก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านเสื้อนะครับกางเกงนะครับรองเท้าทรงผมแล้วก็ skin ใบหน้านะครับผมสำหรับเสื้อก็จะประมาณนี้เลยกางเกงนะครับผมรองเท้าทรงผมแบบสีขาวนะครับไฮไลท์ม่วงแล้วก็ skin ใบหน้านะครับจะเป็นแบบหน้าบางๆนะครับปากเขียวๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะ ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนะครับสำหรับ แปดสิบ ขั้นสายเติมนะครับสำหรับจะเป็นคาเก้าแปดนั่นเองนะครับลาย skin ปืนก็จะเป็นพันท้ายปืนเนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปปลาฉลามนะครับแต่บอกเลยว่าไม่มีค่าสถานะหรือว่าค่า stat ใดๆนะครับสำหรับปืนนี้สวยอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นคานะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับลาย skin นี้นั่นเองต่อไปนะครับหนึ่งร้อยขั้นสายฟรีนะครับสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นแบบนี้เลยเป็นลักษณะข้างหน้านะครับเป็นรูป skin ของปลาเอ่อปลาฉลามนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของทางด้านอ่าจะเป็นในส่วนของรูปนะครับผมพื้นหลังสำหรับสายเติมนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าขั้นนะครับแล้วก็ต่อไปที่พลาดไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin ปืนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นนะครับสำหรับปืน เอ ยู จี นะครับผมเนี่ยสำหรับปืนนี้นะครับผมก็เหมือนกันนะครับไม่มีค่า stat หรือว่าค่าสถานะใดๆนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นลาย skin ปืนนะครับปลาฉลามแบบนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยรูปโปรไฟล์นะครับ shark ฉลามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบขั้นนะครับผมสำหรับสายเติมจะเป็นในส่วนของนี่เลยกล่องดวงใจปลาฉลามแบบนี้เลยมีเอฟเฟกต์เท่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับทางด้านเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมนอนในส่วนของกล่องดวงใจสายเติมนะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของกระเป๋าหนึ่งร้อยแปดสิบขั้นนะครับเลเวลสามเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเป็นขี้ปลาฉลามแบบนี้เลยนะครับน้องโลโก้ในส่วนของร่มฟรีกันบ้างนะครับสองร้อยขั้นสายฟรีนะครับโลโก้ skin ระเบิดสองร้อยขั้นสายเติมนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นรูปปลาฉลามเลยนะครับนี่เป็นรูปปลาฉลามแบบนี้เลยแลบลิ้นออกมาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วต่อไปครับอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับไฮไลท์เด็ดเหมือนกันสำหรับสองร้อยยี่สิบห้าขั้นนะครับนี่ให้ดูในส่วนของ skin ระเบิดกันก่อนเลยนะครับผมค่อนข้างที่สวยเลยเนาะสำหรับสายฟรีนะครับสองร้อยยี่สิบห้าขั้นก็จะเป็นในส่วนของ airboard ฉลามแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับมีเอฟเฟกต์ควันสีม่วงด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับไฮไลท์เด็ดนะครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับสำหรับ สองร้อยยี่สิบห้า ขั้นสายเติมสำหรับชุดผู้ชายนั่นเองนะครับผมนี่อย่างที่น้องๆได้รอคอยนะครับผมสำหรับชุดผู้ชายเนี่ยเออมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมนี่ airboard ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับชุดผู้ชายนะครับความแบบมันก็จะประกอบไปด้วยห้าอย่างด้วยกันนะครับผมก็เหมือนกันเป็นในส่วนของเสื้อนะครับกางเกงนะครับรองเท้าแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้ากากนะครับแล้วก็อ๋ออีกหนึ่งชิ้นน่าจะเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมนี่หน้ากากค่อนข้างที่จะสวยเลยแล้วก็ทรงผมนะครับเฮ้ยมีทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันนะครับมี skin ใบหน้าบากด้วยนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับไฟพาสสิทธิ์ขั้นสูงนะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อ pre-order ในส่วนของเดือนกันยามีใครชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเซิร์ฟประเทศไทยกันบ้างครับสำหรับเจ้าเซิร์ฟประเทศไทยนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับ pre-order นะครับตอนนี้ หนึ่งพัน เพชรนะครับจากปกติ หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพชรลดไปถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้รับเลยฟรีๆนะครับสำหรับรางวัลพิเศษพิเศษนะครับนี่ ลายเพ้นเจ้าสมุทรนะครับผมนี่เป็นลายแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็ใครจะจัดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า ซีซั่นเดือนกันยาชอบหรือไม่ชอบกันนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับได้ข่าวว่าเขาเปลี่ยนตารางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับร้านค้าเพชรฟรีนั่นเองนะครับผมเนี่ยสำหรับร้านค้าเพชรฟรีนะครับผมบอกเลยว่าได้เปลี่ยนตารางในส่วนของการแลกเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตารางการแลกเปลี่ยนในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับตารางการแลกเปลี่ยนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีในส่วนของทางด้านชุดนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของชุดที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมเยอะมากมายเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนอีกแล้วนะครับทุกคนเออโอเคสำหรับของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคอลเลกชันอื่นๆนะครับประมาณนี้เลยโอเคก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของวันที่สิบอ่าวันที่เก้าเดือนเก้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของร้านค้าใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับชุดแฟชั่นรวมไปถึง skin ปืนนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับอ่าร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมนี่พี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะเดี๋ยวเรามาลองมารับสิทธิ์หมุนกันสักนิดหนึ่งแล้วกันกดหยุดไปครับโอ้โหเจ็ดสิบเก้าเลยนะครับเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่ของก็ลดประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับสำหรับ Lucky Royale กันบ้างนะครับผมนอกก็แวะเข้ามาดูกันสักนิดนึงแล้วกันสำหรับอ่า Lucky Royale นะครับผมก็จะมีตั้งแต่หอคอยห้าปีนะครับตัวนี้นะครับเป็นหมัดใหม่ที่เข้ามาล่าสุดเลยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับใครอยากได้อย่าลืมมาจัดกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ แปดที การันตีแน่นอนนะครับผมในส่วนของ แปดที การันตีเนี่ยรู้สึกว่าเราได้ดูกันไปแล้วนะครับผมนี่เป็น skin ลูกซองนั่นเองที่อ๋อเลเวลเจ็ดเท่ๆแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมมาจัดกันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับการเก็บโทเค็นเหมือนกันนะครับผมนี่การเก็บโทเค็นเพื่อไปแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่สามารถไปแลกเปลี่ยนแฟชั่นชุดได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เช่นกันนะครับผมโลโก้ แฟชั่นแพ็คแฟชั่นตัวตึงอาชญากรรมนะครับผมนี่เป็นไงอย่าลืมมาจัดกันนะครับก็เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะครับผมเอ้ยกิจกรรมนี้เหมือนพี่เล่นไปแล้วสิเออพี่เล่นไปแล้วนะครับผมนี่สำหรับแฟชั่นตัวนี้นะครับผมก็ใครยังไม่ได้หรือว่าอยากจัดนะครับก็สามารถมาจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เข้ามานั่นเองนะครับผมเอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบาย